มาเลิล่ะอยู่เลกเฮเวนก็มาพัฒมานละพี่อูกินแรงอะ่ะน้องมัาไปแล้วตัวก็ใหญ่อะ่ะน้องมันไปแล้วเฮ้ยนี่ไม่ขึ้นนี่เฮ้ยเอามือออกอีหมูเดี๋ยวรู้อีกใส่เขนะ่าให,ห้เขาอีกอะไรนะวิวตอนนี้ก็ร้อนมากสี่โมงเย็นไม่ใช่ก็เพรานอนเห็นุคืมีเทอโมลด้เทอโมมาด้วย <c oughs> ของเราหมดเลยมากันยี่สิบกว่าคนมีเลิฟมาส่ะ

ีเลยมาปั๊บยันเลยมาที่แบนเลยนะเอาหัวใจหัวใจไม่ได้หัวไม่ได้เลยโอ้ทารคนนไม่ได้โถ่เา่อดนเดินโอ้้ไม่ดโอไทเไยอยู่ไยอยู่เปิดเยินกรอกมน่งซ้โดนตรี được yeah. Haha. Má lên. đây lữa Đấy, mà lên rồi. Nguy rồi. เอา ơi, ơi

เอาไหเอามาื้นเลยพืนมาเฮ้ยไปดึงตัวช้พเดียวโอ้ยไปดึงาพม ปวดเหนื่อยอ่ะปวล้อเหนื่อยปวดเหนื่อยจังตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้วสังเกตอะไรไหมพี่อูนั่งพี่มันก็ยุบไปไม่ต้องกระโดดนะถือว่ามันลำบากนะถ้ามันโดดนะปึแม่งหล่นแม่เข้ย่างหลังมากกว่าที่ไม่ไม่เดี๋ยวกูจะล้มมาโดนหมเลยมาโอ้เหนื่อยท้ายแล้วแล้วทำไปไอชีนายนายไม่ะ ให้คนเก็บเงินไงเดี๋ยวกันป้า